โอเคนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ไลฟ์นะครับ ครั้งที่จริงๆ ครั้งที่ 6 แล้วนะครับ โอเคเนาะนะครับ ไม่ค่อยได้มาไลฟ์นะครับ พอดีช่วงนี้ยุ่งๆอยู่นะครับ แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยมีเวลาแล้วนะครับ ก็จะมาไลฟ์สม่ำเสมอแล้วนะครับ เหมือนเดิมเนาะนะครับ โอเค ผมขอเช็คนิดนึงนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมีเพื่อนๆเข้ามาแล้วหรือยังนะครับใครเข้ามาแล้วก็ทักทายนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็นะครับรบกวนนะครับ เช็คภาพแล้วก็เช็คเสียงให้ผมนิดนึงนะครับ ว่าชัดเจนไหมนะครับ โอเค สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะครับ เป็นไงบ้างนะครับ โอเคนะฮะ ใครเข้ามาแล้วก็รบกวนบอกหน่อยนะครับ ว่าตอนนี้ภาพโอเค เสียงโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆเริ่มสอนนะครับ เห็นไหม ได้ยินไหม เห็นไหมนะครับ ตอนนี้ผมได้ยินเสียงนะครับ ตอนนี้เปิดในมือถือก็ได้ยินปกติเนาะ ภาพก็น่าจะโอเคนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าของเพื่อนๆเนี่ยเป็นไงบ้างนะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าใครเข้ามาก็ทักทายกันนะครับ สวัสดีเนาะนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มไลฟ์เลยนะครับ ในวันนี้เนี่ยก็เป็นไลฟ์แบบสั้นๆนะครับ แบบง่ายๆนะครับ แต่ว่าผมมั่นใจว่าเพื่อนๆเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยแน่ๆนะครับ แล้วก็มีประโยชน์แน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ สองทุ่มครึ่งแล้วนะครับ มาเลทนิดนึง ปกติจะมาประมาณ 2 ทุ่มนะครับ โอเคนะครับ สำหรับในวันนี้เนี่ยนะครับ ผมก็จะมาสอนนะครับ เกี่ยวกับวิธีการใช้สีนะครับ ในสไลด์ของเราเนาะนะครับ ทำให้สไลด์ของเราเนี่ยมันดูเขาเรียกอะไรอะดูดีขึ้นนะครับ จากปกตินิดนึงนะครับ พอต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการใช้สีเนี่ย หลายคนเนี่ยเวลาเลือกสีใช่ไหม น่าจะติดปัญหาคือว่าไม่รู้จะใช้สีอะไร อันนี้คือปัญหาแรกนะครับ ปัญหาที่2คือเลือกมาแล้วนะครับ แล้วสีมันรู้สึกว่ามันไม่เข้ากับเนื้อหานะครับ ฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเรามีตัวช่วยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าทุกครั้งนะครับที่ผมออกแบบสไลด์เนี่ย ผมก็จะใช้ตัวนี้แหละนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นสไลด์ของผมเนี่ยมันดูโอเคประมาณนึงเนี่ย ก็เพราะว่าผมใช้เว็บไซต์เหล่านี้แหละนะครับ เดี๋ยวมาแชร์ให้ฟังเนาะนะครับ เรามาเริ่มกันนะครับ โดยวันนี้เนี่ย เดี๋ยวขอเปิดตัวอย่างสไลด์ให้เพื่อนดูนิดนึงเนาะว่าวันนี้เราจะ เป็นตัวอย่างยังไงนะครับ จึ๊บ อ้าวผมลืมบอกนะครับ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดไฟล์ Workshop ได้ด้วยนะผมแจกไว้ที่ใต้ description นะครับให้เพื่อนเนี่ยดาวน์โหลดนะครับเราก็ทำไปพร้อมๆกันเนาะนะครับก็จะมี1ไฟล์นะครับแต่ว่าไฟล์นี้จะยังไม่มีเนาะเดี๋ยวผมจะสอนอีกไฟล์หนึ่งให้เพื่อนทำไปพร้อมๆกันนะครับจะได้แบบ คือผมอยากให้เพื่อนดูไลฟ์เสร็จแล้วก็ทำได้เลยนะครับประมาณนั้นนะครับ โอเค ไม่รู้ว่าใครเคยเห็นสไลด์นี้หรือยังนะครับโอเคเนาะนะครับทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าปกติเวลาเราออกแบบสไลด์เนี่ยครับ คือ เราจะต้องคิดมาก่อนนะครับว่าเราจะใช้สีอะไรนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยทำเสร็จแล้วนะครับเราค่อยมาลงสีอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่นะครับคือขั้นตอนแรกเลยคือเราต้องรู้ก่อนว่าเราอยากจะใช้สีอะไรนะครับแต่ว่าอันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างนะครับก็คือเป็นสไลด์ที่ต้องบอกว่าไม่มีสีแล้วกันนะครับก็เป็นสีขาวดำเนาะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม ลงสีกันนะครับแต่จะใช้สีอะไรนะครับเดี๋ยวมาดูทีละขั้นตอนเนาะนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ย อันดับแรกคือให้เพื่อนๆเนี่ยดูเนื้อหาก่อนเนื้อหาที่เรานำเสนอหรือว่าเนื้อหาในสไลด์ของเรานะว่ามันเป็นเนื้อหาประมาณไหนนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามันเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรอะไวรัสโควิด -19 ใช่ไหมครับซึ่งนะครับมันก็เป็นเนื้อหาประมาณสุขภาพใช่ไหมอันนี้คือ keyword ก่อนนะครับ keyword ของเราเนาะสายสุขภาพนะครับฉะนั้น เพื่อนๆลองคิดง่ายๆก็คือว่าถ้าเป็นเนื้อหาใส่สุขภาพเนี่ย มันก็ไม่ควรจะเป็นสีอะไรที่ สีคือพูดง่ายๆเราต้องเลือกสีที่มันเกี่ยวกับสุขภาพถูกต้องไหมครับอันนี้คือหลักการก่อนนะครับอันนี้เนาะนะครับทีนี้แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า ไอ้สีที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเนี่ยมันเป็นสีอะไรบ้างนะครับก็เราจำเป็นนะครับจะต้องใช้เว็บไซต์นี้นั่นเองนะครับก็คือเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Cooler อันนี้เนาะนะครับ ซึ่งตัวของเว็บไซต์เนี่ยเอาง่ายๆคือว่ามันจะเป็นเว็บไซต์ในการช่วยเลือกสีของเรานะครับวิธีการใช้ก็ง่ายๆครับให้เราเนี่ยมาที่คำว่า Expo นะครับ แบบนี้เนาะ โอเคสักครู่หนึ่ง เนี่ยพอเข้ามาในคำว่า Expo แล้วเนี่ย เราจะเจอหน้าต่างแบบนี้มันก็จะมีสีให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะครับแต่ทีนี้เราต้องการสีที่มันเกี่ยวข้องกับสุขภาพใช่ไหม เราก็ พิมพ์ keyword ของเราลงไปเช่นคำว่าอะไรครับสุขภาพ health ใช่ไหม health เนาะพิมพ์คำว่าสุขภาพลงไปนะครับทีนี้เนี่ยมันก็จะมีเห็นไหมมันก็จะมีสีที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเนี่ย ขึ้นมาให้เราเลือก อย่างตรงเนี้ยนะครับมีค่อนข้างเยอะเนาะนะครับสีที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะครับเราก็ เลือกนะครับที่คิดว่ามันน่าจะเหมาะกับเนื้อหาเรานะครับเดี๋ยวผมลองหานิดนึงนะครับเอาที่ มันน่าจะเหมาะนะครับลองเลื่อนหาดู สีสุขภาพ อันนี้คือสีที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพหมดเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้แบบไหนนะครับ ผมคิดว่า สีไหนดี สีนี้ก็โอเคนะครับ โอเคนะ หรือว่าสีนี้ลองดูก่อน สมมติว่าเป็นสีนี้ก็ได้ ซึ่ง เวลามันเป็นพาเลตนะครับ มันจะมาเป็นชุดสีอย่างนี้นะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะใช้จริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับ เราไม่จำเป็นจะต้องใช้ทุกสีในนี้นะครับ อันนี้คือเขาแค่เลือกชุดมาให้เรานะครับ แต่ว่าเราสามารถเลือกหยิบไปใช้สัก2สีก็ได้ 2 หรือ 3 สีก็ได้แล้วแต่ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมจะใช้ประมาณแค่2สีเท่านั้นนะครับ ใช้ไม่เยอะ เพราะว่าสไลด์เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องแบบมีสีฉูดฉาดอะไรมากนะครับ ฉะนั้นผมก็จะ เอาสีนี้แล้วกันนะครับ ผมก็คลิก เห็นไหมมันจะมีคำว่า copy นะครับ แล้วก็มาที่ powerpoint ครับ แล้วก็ เอาสีเนี่ยมาใส่ได้เลยนะครับ สมมติว่าเป็นอันนี้ก็ได้ คลิกนะครับ แล้วก็ กด Shape Fill แล้วก็ More Fill Color นะครับ แล้วก็ กด Copy แล้วก็วางลงไปแบบนี้ ปึ๊บ เห็นไหมได้แล้วนะครับ เราก็ได้สีแล้วนะครับ เราก็ค่อยๆเปลี่ยนนะครับ สีในสไลด์ของเราเนี่ย ให้มันเป็นสีที่เราเลือกมานะครับ เห็นไหมนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยผมอยากจะเน้นคำว่าโควิด-19 นะครับ ผมก็เน้นไป ชึบนะฮะ เห็นไหมได้ละลองดูนะครับ ลองดูนิดนึง เห็นไหมสไลด์ของเราเนี่ยมันก็จะ ดูหน้าเขาเรียกอะไร ดูสวยขึ้นนะครับ <laughs> ดูสวยขึ้นแล้วก็ดูไม่น่าเบื่อแล้ว ตอนแรกมันเป็นสีขาวดำใช่ไหมพอมันมีสีเข้ามาเนี่ย มันก็จะทำให้สไลด์ดูโดดเด่นขึ้นนะครับ แล้วก็มันดีกว่าที่เวลาเราคิดไปเองนะครับ ว่าเอ๊ะเราใช้สีนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันดีกว่าถ้าสมมติว่าเราหา keyword แล้วก็พิมพ์ลงไปนะครับ มันจะได้สีที่ตรงกับ สไลด์เรามากที่สุดนะครับทีนี้ลองใส่นะครับ ตัวอื่นเนี่ยลงไปเลยนะครับ ตรงนี้ด้วยคลิก กดเปลี่ยนสีปึ๊บ คลิก เปลี่ยนสีนะครับ โอเค ลองดูนะ โอเคไหมอันนี้คืออันที่2นะครับ เราได้แล้วคือพูดง่ายๆคือเราใช้ชุดสีอันนึงเนี่ยเราก็ใช้กับทุกสไลด์ได้เลยนะครับพยายาม อีกเรื่องนึงสำคัญเหมือนกันนะครับก็คือปัญหาที่ผมเจอนะก็คือ คนที่เป็นมือใหม่เนี่ย สมมุติว่ามี10สไลด์ใช่ไหมนะครับ ในแต่ละสไลด์เนี่ย โทนสีไม่เหมือนกันเลยเช่นสไลด์ที่1ใช้สีส้ม อีกสไลด์ที่2ใช้สีเขาเรียกอะไรใช้สีเหลืองสไลด์ที่3ใช้สีเขียว แบบเนี้ยใครเป็นไหมนะครับถ้าเป็นเนี่ยนะครับอย่าทำแบบนั้นนะครับพยายามเลือกชุดสีมาชุดหนึ่งแล้วก็ใช้คุมโทนทุกสไลด์เลยของเรานะครับแบบนี้เนาะคลุมนะครับ คลิก กดเปลี่ยนสีแบบนี้ปึ๊บนะครับแล้วก็ตรงนี้ โอเคไหมได้ละง่ายไหมครับอันนี้คือ วิธีใช้นะครับเว็บไซต์ตัวของ Kuler ยากไหม ไม่ยากเนาะง่ายๆนะครับ จำไว้นะครับหลักการก็คือถ้าสมมุติว่าสไลด์เราเนี่ย มีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรนะครับเราก็เอา keyword อันนั้นน่ะมาพิมพ์ในช่อง search ได้เลยเช่นสมมุตินะครับ สมมุติผมอยาก ผมทำสไลด์เกี่ยวกับ อะไรดีเกี่ยวกับน้ำผมก็พิมพ์คำว่า water ลงไป นะครับ ปึ๊บเห็นไหมมันก็จะมีสีที่เกี่ยวข้องกับน้ำเนี่ย ขึ้นมาให้เรานะครับแล้วเราก็ลองเลือกหยิบนะครับสักสีหนึ่งเนี่ยไปใช้ดูนะครับถ้าลองใช้แล้วมันไม่ work ยังไงก็มาเปลี่ยนได้อันนี้ไม่มีปัญหาเนาะนะครับแต่ว่าขอให้เรารู้ไว้ว่าเราพิมพ์ keyword ลงไปก่อนนะครับแล้วมันก็จะมีสีที่ต้องการเนี่ยขึ้นมาให้เรานะครับโอเคไหมนะครับ ทีนี้ มาดู ตัวของไฟล์ Workshop กันนะครับ เพื่อนๆดาวน์โหลดเนาะนะครับตรง description นะครับมันจะมีไฟล์ Workshop อยู่นะครับ โอเค เปิดไฟล์ Workshop นิดนึง ปึ๊บ โอเคนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะนะครับ ทีนี้นะครับ ตัวของไฟล์ Workshop เนี่ย ตรงนี้ผมเลือกมาแล้วนะครับว่าเป็น ว่าจะใช้สีอะไรนะครับมันก็จะมีอย่างเงี้ยพาเลตสีเห็นไหม อย่างตัวนี้เขาเรียกว่าพาเลตสีนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับตอนแรกเนี่ยคือก่อนที่มันจะเป็นสไลด์หน้าตาแบบนี้เราต้องคิดมาก่อนแล้วนะครับว่าเราจะใช้สีประมาณไหนนะครับฉะนั้นก็ไปเข้าเว็บไซต์ Kuler มาก่อนนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราเลือกสีได้แล้วเราก็มาใส่สีที่เราต้องการนะครับสมมติว่า อย่างตรงนี้พื้นหลังสังเกตไหมครับผมใช้สีขาวเนาะก็คือตรงนี้ นะครับ แล้วก็ตัวอักษรนะครับผมก็จะเปลี่ยนสีครับคลุม แล้วก็เปลี่ยนสีครับ eyedropper แล้วก็ดูดสี แบบนี้ เห็นไหมตัวอักษรของเราเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสีแล้วนะครับ อีกอันนึงนะครับ อันนี้เนาะทำทันไหมน่าจะทันนะครับ คลิกนะครับแล้วก็ดูดสี นะครับอันนี้เนี่ยผมจะใช้เป็นสีนี้ เห็นไหม นะครับ สวยไหมนะครับ ปึ๊บลองดูภาพใหญ่ เห็นไหมครับคือเนี่ยข้อดีของการใช้พาเลตสีเนี่ยมันจะทำให้สไลด์ของเราเนี่ย พูดง่ายๆคือมันจะทำให้สีในสไลด์ของเราเนี่ยดูไม่สเปะสปะนะครับเราก็เขาเรียกอะไรอ่ะดูสวยงามแบบมืออาชีพนะครับ ผมเข้าใจเรื่องนี้ดีนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมก็คิดเข้าข้างตัวเองเนาะผมก็อยากใช้สีอะไรผมก็พยายามใส่นะครับแต่ว่าพอทำไปทำมาเนี่ยสไลด์มันเละนะครับฉะนั้นทางแก้ก็คือเราโชคดีนะครับที่มีเว็บไซต์ไอ้พวกเนี้ย Adobe Kuler เนี่ย เราก็ลองดาวน์โหลด นะครับลองใช้สีในเว็บไซต์เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้สไลด์ของเราเนี่ยดูมืออาชีพมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคไหมนะครับทำได้เนาะไม่ยากนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับในไลฟ์วันนี้นะครับ น่าสนใจไหมนะครับ ก็เป็นไลฟ์สั้นๆนะครับ ก็ เป็นไลฟ์ที่ผมจะมาบอกเพื่อนๆว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะมาไลฟ์เรื่อยๆแล้วนะครับ แล้วก็คิดว่าไลฟ์นี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆเนาะนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับไลฟ์สั้นๆในวันนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับ ในครั้งต่อไปเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ